อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่การส่งออกมีการแข่งขันสูงมากเช่นเดียวกันก็คือทุเรียนค่ะ ล่าสุดนะคะกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์นะคะได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในปี 2567 เพื่อที่จะเพิ่มความเข้มข้นในการป้องปรามทุเรียนด้อยคุณภาพ มุ่งรักษาคุณภาพมาตรฐานและก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคค่ะ นายอภัยสุทธิสังนะคะรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้กล่าวว่าที่ประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพ และการสวมสิทธิ์การใช้ใบรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีของเกษตรกรนะคะเพื่อที่จะเพิ่มการส่งออกทุเรียนของประเทศไทย ได้มีการเตรียมกำหนดนะคะแนวทางการตรวจสอบเพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพในปี 2567 นี้ค่ะ
เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าปีนี้สถานการณ์ผลิตทุเรียนในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ประเทศไทยของเราค่ะมีเนื้อที่นะคะที่จะสามารถส่งผลทุเรียนลงสู่ท้องตลาดได้นะคะกว่า 424,729 ไร่นะคะคาดว่าจะมีผลผลิตประมาณ 823,989 ตันเลยนะคะ อยากรู้เป็นกิโลก็คูณ
ค่ะ
1,000 เข้าไปค่ะ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง6%โดยเฉพาะผลผลิตนะคะ
อืม
จะเริ่มออกสู่ท้องตลาดเนี่ยตั้งแต่มีนาจนถึงสิงหา เพื่อเป็นการยกระดับแล้วก็ควบคุมผลผลิตของทุเรียนตั้งแต่สวนจนถึงมือผู้บริโภคทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศ และป้องกันเลยนะคะว่าจะไม่ให้เกิดปัญหาในการส่งออกเพื่อรักษาสัดส่วนทุเรียนในประเทศจีน จึงกำหนดแนวทางดังต่อไปนี้ค่ะ การควบคุมคุณภาพผลผลิตที่แหล่งผลิต ตลาดส่งออกและตลาดในประเทศ การขึ้นทะเบียนนักคัดต้นทุเรียน พร้อมทั้งเตรียมการยกระดับการดำเนินงานโดยใช้เทคโนโลยีในการเชื่อมโยงข้อมูล เกษตรกรรายแปลง และส่งเสริมเกษตรกรให้รวมกลุ่มกัน สนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยผลิตสินค้าดีมีคุณภาพภายใต้มาตรฐาน GAP หรือว่า GAP นั่นเองแบบกลุ่มด้วยนะคะ เพื่อเตรียมการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันสำหรับตลาดการส่งออก